ครับผมบ้านสวนโพแดงคือนายประสงค์โพแดงนะครับ คือการที่มาเลี้ยงชันโรงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่ในโพรงไม้ เราไม่สามารถที่จะเอาน้ำหวานเขาได้ เราก็เลยพัฒนามาว่าไปเก็บจากโพรงไม้มาแล้วมาทำรัง เพื่อเก็บน้ำหวาน เพื่อเอาน้ำหวานเขาเนี่ย มาสร้างรายได้เสริมให้แก่ เกษตรกรได้และ และอีกอย่างหนึ่งว่า ในรังไม้เนี่ยพอใช้แล้วมันมีปัญหาเรื่อง ตอนนี้ปัจจุบันนี้คือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงมันร้อน น้ำหวานเขาไหล ที่ผมก็เลยมาคิดว่าทำยังไงถึงว่าจะให้อากาศในรังเขาเย็นได้ ผมก็เลยคิดว่าใช้ ภูมิปัญญาของผมว่าใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นที่หาได้ง่าย คือเป็นอ่างดินเผา เป็นการพัฒนาขึ้นมาใหม่ว่าเขาควบคุมอุณหภูมิในอ่างได้ แล้วก็ สามารถที่ว่าจะเก็บน้ำหวานได้ง่ายแล้วจะได้ ไม่มีสิ่งปนเปื้อน และอีกอย่างหนึ่งว่า ผมมาทำตัวนี้เมื่อทำแล้วผมได้ทดสอบ ว่าใช้ได้จริงหรือไม่จริง เมื่อใช้ได้ได้จริง ผมก็ได้ไปจดเป็นนวัตกรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นไปคือหมอสมคิดท่านได้จดให้ผม ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เลี้ยงอ่างดินเผาโดยวางที่ว่าวางข้างนอกไม่ใส่ตู้เย็นนะครับ เชิญครับท่าน อันนี้คือว่าเป็นธรรมชาติ เลี้ยงในสวน ครับนี่นะครับก็คือว่าเราได้เอามาเลี้ยงและเอามาวางไว้ในสวนเพื่อให้ผสมเกสร ดอกต้นไม้ให้แก่ ผมนะครับ อันนี้นะครับที่มันจะมัวนะจะมองไม่เห็นหน่อย อันนี้ฮะ อันนี้มีตัวแล้วนะฮะใช้งานได้จริง อันนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นน้ำหวานทั้งหมดเลย แถบนี้จะเป็นไข่อ่อนและไข่แก่ อีตรงนี้จะเป็น ชันและเกสรเนี่ยประโยชน์ ก็คือนี้อ่างเขาจะเย็นครับ เขาจะไม่ร้อนถ้าตั้งอย่างนี้ แต่ถ้าไว้ในตู้เย็นเนี่ยที่ผมเอาไว้ในตู้เย็นที่จดเป็นนวัตกรรมเนี่ย เขาจะเย็นฝ่าที่ตั้งข้างนอก แต่ว่าตั้งข้างนอกนี้แล้วก็ไม่เป็นปัญหาเรื่องน้ำหวานไหลครับ ตัวนี้ ก็คือได้ประโยชน์ จากแนวนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือว่าที่เราใช้ตัวเนี้ย การปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนเครดิตเนี่ย มันน้อยกว่ารังไม้ รังไม้ต้องใช้เครื่องไฟฟ้ามีตะปูมีอะไรหลายอย่างผสมกันเนี่ยมันจะปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนเครดิตค่อนข้างสูงหน่อย แต่อันนี้ ก็จะก็จะปล่อยแค่นิดเดียวคือจะใช้พลังงานแค่เจาะรูนิดเดียวไม่ถึงหนึ่งนาที แล้วก็เอาฝาขวดติด อันนี้นะครับ คือจะปล่อยก๊าซคาร์บอนเครดิตที่น้อยกว่ารังไม้ นี่นะที่เราใช้ก็คือมีประโยชน์หนึ่งถ้ามาใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย มันหมดปัญหาเรื่องปลวกขึ้น ที่เขาใช้รังไม้เนี่ยคือเขาก็บ่นว่าปลวกขึ้นเขาจะเอาน้ำมันที่เสียไปทาตามโคนเสาโคนอะไรพวกนี้ก็จะเป็นการที่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเสีย ผมเป็นคนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นะครับ คือใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ย ใช้ ให้ก่อเกิดประโยชน์ที่มากที่สุด ที่เอามาทำ คิดตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้ผลจริงใช้งานได้จริงเพราะว่าผมทำแล้ว ผมได้ทดลองแล้วหนึ่งปีถึงได้ไปจดนวัตกรรม ก็คือว่า มันใช้งานได้จริงแล้วก็ พึ่งพาตัวเองได้ นะครับคือว่าอันนี้ แบบว่าถ้าคนคิดจะเลี้ยงใหม่เนี่ย เราไปจากตลาดไปซื้ออ่างมานี้ลูกหกสิบบาทต้นทุนต่ำ การลดต้นทุนของผมตัวนี้ มันเป็นระบบการลดต้นทุน